บัตรประชาชนใบเดียวสามารถรักษาได้ทุกที่ วันนี้วิเคราะห์เรื่องนี้กันกับคุณวชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย เป็นยังไงบ้างนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ รอบนี้ถือว่าเดินหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ถ้าจะให้ผมเปรียบเนี่ยนโยบายรักษาทุกที่เหมือนการใช้ยาแรงครับ แล้วพอการใช้ยาแรงแน่นอน ยาที่มันแรงๆก็อาจจะส่งผลข้างเคียงต่อสุขภาพด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่เราก็ต้องจำเป็นต้องกินยานี้นะครับเพื่อที่จะรักษาให้หาย แต่ถ้ามันมีผลข้างเคียงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง วันนี้ก็เลยจะมาเช็คดู เพราะว่านโยบายนี้อย่างที่คุณบุษรินบอกไปก็คือเรา
ค่ะ
kick off ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม แล้วก็นายกบอกว่าตั้งแต่ปีใหม่ 1 มกราคม 68 เนี่ย รักษาทุกที่ครอบคลุมได้ทั่วประเทศละ แต่มันยังเป็นอย่างนั้นได้จริงๆไหมนะฮะยังมีข้อจำกัดหลายอย่างเหมือนกันเลยครับ ผมไปสำรวจดูความคิดเห็นเสียงบ่นของประชาชนในโซเชียลมีเดียเขาจะมีการตั้งกลุ่มไลน์เลยนะครับมีการตั้งกลุ่ม
ค่ะ
Facebook เลยว่าเกี่ยวกับกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายรักษาทุกที่ไม่ได้ผลกระทบในลักษณะที่นโยบายนี้ไม่ดีนะฮะแต่ว่ามันใช้ได้แต่ยังไม่จริงเนี่ยอย่าง อีกฟากหนึ่งเราจะเห็นว่านี่คือการโปรโมทจากทางรัฐบาลที่บอกว่ารักษาทุกที่ครอบคลุมทั่วไทยเลือกได้ใกล้บ้านสะดวกลดการรอคิวแต่ในขณะเดียวกันอีกฟากหนึ่งเสียงบ่นของประชาชนก็จะบอกว่ารักษาทุกที่เหมือนซองมาม่ามีกุ้งอยู่บนซองเพื่อการโฆษณาแต่เปิดมามีแค่เส้นมาม่า กุ้งสักตัวก็ไม่มีอันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อว่ากุ้งไม่มียังไงนะครับแล้วก็บางคนบอกว่ามีใบนัดจากโรงพยาบาลแล้วนะครับคือหมออีกโรงพยาบาลหนึ่งนัดละแต่ก็วิไล่ให้คนไข้คนเดิมเนี่ยวิ่งไปขอใบส่งตัวอีกทำไมมันจะต้องทำงานซับซ้อนกัน
โอ้เห็นภาพเลยนะ ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันมีคนพูดถึงเรื่องใบส่งตัวอิเล็กทรอนิกส์ด้วยว่ามันจะทำให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายลงได้ไหมอันนี้ก็เป็นความหวังของผู้ป่วยที่เขาใช้บริการบัตรทองอยู่นะครับทีนี้ลองมาดูว่าคุณอุ๊งอิ๊งพูดอะไรในวัน
ค่ะ
Kick Off 30 บาท keyword สำคัญนายกบอกว่า ตอนนี้ 30 บาทได้มีการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของประชาชนแล้ว 100% ตอนนี้ประชาชนทุกคนเนี่ยมี Health ID ประจำตัวได้รับการรักษาเร็วขึ้นไม่ต้องรอคิวนานแล้วก็ทำให้ไม่ต้องเสียชีวิตเสียเวลาไม่ใช่เสียชีวิตเสียเวลาชีวิตไปทั้งวันเพื่อที่จะให้รอพบแพทย์ได้ต้องบอกว่าการรักษาทุกที่เนี่ยมันจะมีหัวใจสำคัญอยู่2อย่างก็คือเรื่องการเชื่อมโยงข้อมูลกับเรื่องระบบปฐมภูมิวันนี้เราจะมาพูดถึงการเชื่อมโยงข้อมูลก่อนว่าหัวใจสำคัญข้อนี้มันจะทำได้จริงหรือไม่นะครับแล้วมันมีความสำคัญอย่างไรลองไปฟังนายกพูดแล้วก็ไปฟังเลขาธิการสปสช.พูดถึงความสำคัญของการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพครับ
ค่ะ
ในกทมเราเชื่อมหมดแล้วตั้งแต่ ที่ท่านนายกได้มาเปิดตัวนะครับเมื่อเดือนกันยา แล้วก็มีการเชื่อมในระบบที่เรียกว่า HealthLink เพราะฉะนั้นทุกโรงพยาบาลสามารถดูประวัติของผู้ป่วยได้ แล้วสามารถดูใบส่งตัวจากระบบ HealthLink ได้ครับผมตรงนั้นก็จะมีการเชื่อมระบบข้อมูลทั้งประเทศร่วมกัน แต่แน่นอนนะถ้าถามเทคนิคเดี๋ยวก็ต้องลงไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าแต่ในนโยบายเนี่ยมีนโยบายชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องมีการเชื่อมข้อมูลกันนะครับผม
เมื่อเชื่อมโยงแล้วคือมีความคาดหวังว่าทุกหลายๆปัญหาจะจบลงใช่ไหมครับ
เชื่อว่าจะดีขึ้นครับ
ก็ไม่ต้องไปรอนานหรือว่าเสียเวลาเป็นวันๆพี่น้องต่างจังหวัดบางอาชีพหลายท่านก็ต้องเสียค่าแรงไปเลย1วันนะคะต้องไปต่อคิวเพื่อที่จะรับการรักษาเราก็เล็งเห็นค่ะว่านโยบายนี้เมื่อต้องได้รับการปรับปรุงเพื่อที่จะให้เข้ากับยุคกับสมัยแล้วก็เพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของพี่น้องประชาชนในวันนี้ค่ะ30 บาทรักษาทุกที่นะคะก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะทั้งหมด 100% แล้วกับประชาชนทุกคนที่มีบัตร Health ID ประจำตัวค่ะก็ได้รับบริการรักษาพยาบาลที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นอย่างที่กล่าวไปนะคะ
ตอนนี้ชาวบ้านหลายคนพอรัฐบาลบอกว่ารักษาทุกที่ก็มีเผลอไปโรงพยาบาลอื่นๆที่ไม่ใช่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ตัวเองนะครับก็คิดว่าถ้าไปโรงพยาบาลรัฐเหมือนกันก็น่าจะเริ่มต้นรักษาได้เลยแต่ปรากฏว่ามีหลายรายครับพอไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐที่ไม่ใช่ตามสิทธิ์ก็ถูกคุณหมอที่โรงพยาบาลเฉพาะทางที่เป็นโรงพยาบาลของรัฐไล่กลับมาให้เอาใบส่งตัวจากโรงพยาบาลตามสิทธิ์อยู่ดีเหตุผลที่มันเกิดสาเหตุนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่า รัฐบาลยังไม่สามารถจะเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพได้ 100% นะครับถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีนะครับคุณอุ๊งอิ๊งจะบอกว่าเราเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพได้ 100% แล้วแต่นี่คือสิ่งที่ผมไปพบนะครับเป็นข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในแดชบอร์ดของกระทรวงสาธารณสุขเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้ความคืบหน้าในการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพข้อมูลชุดนี้ณวันที่6 มกราคม 2568 นะครับจะพบว่ามีหน่วยบริการที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อเนี่ยถึง 71% มีที่เชื่อมต่อไปแล้วเพียงแค่ 28% เท่านั้นเองส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยบริการในกระทรวงสาธารณสุขเชื่อมต่อมียังไม่ได้เชื่อมต่อแค่ 7% ส่วนใหญ่เกือบประมาณ 90% ก็เชื่อมต่อไปหมดแล้วนะครับที่สำคัญเลยก็คือถ้าเรามาดูตรงกระทรวงอวเหล่านี้คือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนแพทย์เนี่ยครับเชื่อมต่อไปแค่ 14 หน่วยบริการเท่านั้นยังไม่เชื่อมต่ออีกต้อง 90 หน่วยบริการนี่แหละคือปัญหาที่อาจจะทำให้บอกได้ว่าเวลาคุณผู้ชมเนี่ยไปใช้บริการตามหน่วยบริการต่างๆอาจจะยังถูกเรียกขอใบส่งตัวอยู่เพราะว่าข้อมูลหน่วยบริการต่างๆยังไม่เชื่อมกันครับทีนี้อีกปัญหาหนึ่งพอบริการในโรงพยาบาลใหญ่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับรัฐบาลก็พยายามบอกประชาชนว่าถ้างั้นเจ็บป่วยให้ไปเริ่มต้นจากหน่วยบริการปฐมภูมิก่อนนั่นก็คือคลินิกชุมชนอบอุ่นครับซึ่งคลินิกชุมชนอบอุ่นก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันทั้งตอนนี้คลินิกชุมชนอบอุ่นบอกว่าจริงๆตัวเองควรจะได้ทำหน้าที่ในการเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิได้อย่างเต็มที่ดูแลสุขภาพประชาชนพื้นฐานแต่ปรากฏว่าจะต้องกลายเป็นที่ออกใบส่งตัวให้กับประชาชนลองไปติดตามดูนะครับเรื่องนี้ตัวรัฐมนตรีเองก็พยายามจะลงไปศึกษาหาข้อมูลด้วยครับ แม้จะเป็นช่วงบ่ายแล้วแต่บริเวณหน้าคลินิกเวชกรรมวงสว่างสหคลินิกเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครยังคงเต็มไปด้วยผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองที่มารอพบแพทย์ คลินิกแห่งนี้รับผิดชอบดูแลประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงเกือบ 10,000 คน ผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอายุ 60 ปีคนนี้สะท้อนปัญหาว่าเดิมแพทย์จะนัดมารับยาทุก 3 เดือนแต่ช่วงหลังคลินิกเปลี่ยนมาให้รับยาถี่ขึ้นเป็นเดือนละครั้งหรือ 2 สัปดาห์ครั้งทำให้ต้องเดินทางมาคลินิกบ่อยขึ้น
ที่ป้าไปรับโรงพยาบาลใช่ไหมหลังจากป่วยหายป่วยนะ3 เดือนเขาจะรับทีหนึ่ง แล้วป้าก็ต้องมาขอใบส่งตัวที่นี่ใช่ไหมล่ะ เขาออกใบส่งตัวให้ป้าก็ไปรับที่โรงพยาบาลพอหลังมาเขาบอกว่า คุณป้ามารับที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้เขาบอก
ครับ
ป้าก็เริ่มมารับด้วย ตั้งแต่เดือนไหนไม่รู้จำได้ประมาณ 5-6 เดือนนี่แหละ แต่ก่อนเขาจะนัดป้า3 เดือนไง พอเนี่ยสองครั้งแล้วมั้งที่เขานัดป้า2 อาทิตย์มารับทีนึงเนี่ย
ธรรมดาเขาจะนัด3 เดือน 2 เดือนนะ
ตอนแรกก็2 เดือนพอนานมาหน่อยเขาให้3 เดือน หลังๆมาเขาให้2 อาทิตย์
<laughs> เหมือนยาไม่พอ
สถานการณ์นี้สะท้อนวิกฤตการเงินของคลินิกที่เข้าร่วมโครงการกับบัตรทอง ผู้ประกอบการยอมรับว่าเดิมเคยสต็อกยาได้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยแต่เนื่องจากยาโรคเรื้อรังมีราคาสูงประกอบกับปัญหาสภาพคล่องทางการเงินจึงจำเป็นต้องปรับลดการซื้อยาลง เพื่อให้คลินิกสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ ขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องจำกัดการส่งตัวผู้ป่วยเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเพื่อป้องกันปัญหางบประมาณในภายหลัง วันเดียวกันนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสช.ได้ลงพื้นที่คลินิกแห่งนี้เพื่อรับฟังปัญหาและข้อติดขัดในการให้บริการรวมถึงประเด็นการส่งต่อผู้ป่วยเพื่อนำไปปรับปรุงและยกระดับการให้บริการให้ดีขึ้น ซึ่งผู้บริหารคลินิกก็ได้ชี้แจงถึงปัญหาการเบิกจ่ายชดเชยค่าบริการตามหลักเกณฑ์พร้อมเสนอให้เพิ่มงบประมาณบริการเพื่อแก้ปัญหาและเสริมความแข็งแกร่งให้กับคลินิกเพื่อช่วยให้การบริการสุขภาพปฐมภูมิในกรุงเทพมหานครมีความยั่งยืน
การบริหารจัดการที่ว่าเพื่อให้เราอยู่ได้
เป็นการบริหารจัดการเพื่อให้เราอยู่ได้
ครับหมายความว่าเราพยายามที่จะบริหารภายใต้ข้อจำกัดตอนนี้ให้ได้
ก็เลยต้องมีการซอยนัดให้มันถี่
อันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่ประเด็น เพียงแต่ว่า คุยกันหลังไมค์
ปัญหาอะไรที่เราอยากจะ ได้ปรับได้แก้หรือ อัปเกรดให้ดีขึ้นอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ฟังดูแล้ว ในส่วนของการส่งต่อเนี่ยของคลินิกเนี่ยเขาส่งเต็มที่ แต่ว่า ราคาที่ส่งต่อไปยังโรงเรียนแพทย์ ราคาของค่าใช้จ่ายต่างๆ ตรงนี้เนี่ยถ้าทำให้เกิดความเป็นธรรม เขาเบิกมาได้เท่าไหร่ แล้วเขาส่งต่อไปเนี่ยอย่าให้ เข้าเนื้ออะไรต่างๆ เหล่านี้ก็จะทำให้คลินิกเขาอยู่ได้ มีความมั่นคง มีความแข็งแรงและ พัฒนา ไป ได้ตลอด
วงสว่างสหคลินิกมีหน่วยบริการรับส่งต่อคือโรงพยาบาลวชิระพยาบาล อีกประเด็นสำคัญที่พบคือเมื่อผู้ป่วยถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลแล้ว มักไม่ต้องการกลับมารักษาที่คลินิกเดิม แม้คลินิกจะมีศักยภาพในการรักษาก็ตาม
พอดีเมื่อกี้ที่เรา
ส่วนการเบิกจ่ายชดเชยค่าบริการนั้นนายแพทย์จเด็จเลขาธิการสปสช.บอกว่าแม้จะไม่มีปัญหาแต่พบว่ามีบางรายการที่อาจเกินความจำเป็นรวมถึงค่าบริการการตรวจวินิจฉัยที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ
พอดีเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าในเรื่องบริการในกรุงเทพมหานครเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องมีการมาช่วยกันดูว่าวิธีการจ่ายเงินของเราบางครั้งเนี่ยถ้าบอกป่วยมากจ่ายมากเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทิศทางที่น่าจะเป็นท่านปลัดก็เดี๋ยวเราจะคุยกันว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเอาผลลัพธ์ทางสุขภาพมาเป็นตัวที่จะกำหนดค่าใช้จ่ายมากกว่าเพราะไม่งั้นกลายเป็นว่าทุกคนก็อยากจะป่วยมากรักษากันมากอันนี้ก็เป็นแนวคิดอีกอันหนึ่งซึ่งเราต้องไปทำรายละเอียด
นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ยังคงเป็นความท้าทายของระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิในเขตเมืองซึ่งต้องรับมือทั้งปัญหาด้านการเงินการบริหารจัดการยาและพฤติกรรมการใช้บริการของผู้ป่วยขณะที่นโยบายบัตรใบเดียวรักษาทุกที่ถูกประกาศและเดินหน้าทั่วประเทศแล้ว ผมลงไปเห็นแบบนี้ครับคุณบุษรินก็คิดว่าถ้ามีการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพได้ 100% มันจะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างที่เห็นไปได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องเงินยังแก้ไม่ได้ต่อให้เราสามารถเชื่อมข้อมูลได้
อืม ค่ะ
100% คุณหมออีกโรงพยาบาลหนึ่งเปิดดูประวัติสุขภาพของผู้ป่วยที่มาจากที่อื่นได้แต่พอมาถึงว่าจะแล้วใครจะจ่ายล่ะ
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยต่อให้เชื่อมไป 100% มันก็ยังแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้
อืม
ทีนี้ดูครับก็คือในปี 2568 เนี่ยงบบัตรทองเพิ่มขึ้นมา 8% นะครับจากปี 2567 ในขณะเดียวกันผู้ป่วย ค่าบริการผู้ป่วยนอกที่อยู่ในงบเหมาจ่ายรายหัวก็เพิ่มขึ้นมา 3% ผู้ป่วยในเพิ่มขึ้นมา 3% อันนี้ก็เป็นเงินอีกก้อนหนึ่งที่จะดูซิว่าในทิศทางบัตรทองในปีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเงินไม่พออย่างที่เราเห็นกันอยู่ไหมนะครับ
ค่ะ เหมือนฟังแบบนี้ <coughs> เรื่องงบจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าแล้วก็เป็นอีกล็อกหนึ่งที่ต้องแก้กันด้วยนะคะแต่เอาแค่เรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลคุณวชิรวิทย์เคยพูดไว้นานมากแล้วนะเรื่องนี้
ใช่ครับ
แล้วมีโอกาสที่จะสำเร็จ 100% ได้หรือเปล่า
ในเวลานี้มีอยู่แค่ 28% ของหน่วยบริการทั้งประเทศที่เชื่อมโยงไปแล้วนะครับหน่วยบริการหลักๆที่ยังเป็นช่องโหว่อยู่กับอย่างพวกโรงพยาบาลเอกชนโรงเรียนแพทย์เหล่านี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องความไว้ใจระหว่างหน่วยงานในขณะเดียวกันคนทำงานหลักนะครับที่เป็นคีย์แมนทั้งคุณหมอจเด็ดซึ่งเป็นเลขาธิการสปสช.เนี่ยเดี๋ยวเดือนเมษายนคุณหมอจะเกษียณแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพอเดือนกันยายนคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็จะเกษียณไปอีกคนสองคนที่เดินตามรัฐมนตรีสมศักดิ์จะเกษียณกันพร้อมๆกันในปี
ค่ะ ค่ะ
2568 นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เป็นอีกปีที่ต้องจับตาดูว่ามันจะต่อเนื่องไหมในส่วนของการดำเนินนโยบายเพราะปัญหาต่างๆยังคาราคาซังอยู่เลยครับ
ค่ะ Kick off ไปแล้วแต่ยังคงต้องจับตาอีกหลายประเด็นเลยนะคะคุณผู้ชมถ้า 30 บาทรักษาได้ทุกที่จริงนั่นหมายความว่าประชาชนจะได้รับการรักษาที่มีเวลาชีวิตกลับมาอีกเยอะเลยและเรื่องสุขภาพสำคัญและรอไม่ได้นโยบายนี้จึงสำคัญจริงๆนะคะทั้งหมดนี้คือตรงประเด็นในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมติดตามรายการย้อนหลังตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะนอกจากนี้ยังมีช่องทางออนไลน์ผ่านทาง The Active ด้วยวันนี้ดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลและคุณวชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัยลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ